สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิมครับ คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันจะมี ค่ำคืนวันจันทร์นี้ก็ยังมีมาฝาก สอง อี พี เหมือนเคย อี พี หนึ่ง สอง คู่ อี พี สอง สอง คู่ ตามลุ้นตามเชียร์ตามรับฟังกันให้ครบนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ อี พี หนึ่ง สอง คู่ครับ คริสตัลพาเลซกับอาร์เซนอล กรานาดากับราโยบาเยกาโน ก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคป คริสตัลพาเลซกับอาร์เซนอลศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แข่งขันกันตอนตีสอง สนนราคาให้ทีมอาร์เซนอลบุกไปต่อที่หนึ่งลูก แน่นอนครับเกมคู่นี้ถ้าเราพูดถึงชื่อชั้นทีม ชื่อชั้นผู้เล่น อาร์เซนอลดูเหนือกว่าใหญ่กว่า บุกมาต่อราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลสมน้ำสมเนื้อ พวกเขาเป็นทีมรองแชมป์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อน พวกเขาสามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ทั้งไปและกลับ ซึ่งไม่แปลกนะ เพราะฤดูกาลก่อนนี่อาร์เซนอลคือทีมเต็งแชมป์เลยนะ และทำท่าว่าจะคว้าแชมป์ได้ด้วย แต่สุดท้ายมาแผ่ว ในช่วงโค้งสุดท้ายก็เสร็จแมนซิตี้สิครับ มาฤดูกาลนี้จะยังไงครับ เพราะว่าถ้าไม่นับฤดูกาลก่อนที่ชนะคริสตัลพาเลซได้ไปได้กลับ ก่อนหน้านั้นเวลาเจอกับคริสตัลพาเลซนี่ถือว่าเป็นงานหนักงานเหนื่อยนะ เอาชนะไม่ง่ายและมีถึงแพ้เห็นก็บ่อยด้วย นั่นหมายความว่าวันนี้อาร์เซนอลจะยัง ดูดีกว่าคริสตัลพาเลซเหมือนฤดูกาลก่อน หรือว่ากลับไปทรงเดิมก่อนหน้านั้นฤดูก่อนฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาละอาร์เซนอล ก็คืออาร์เซนอลนะนะ เกมแรกพวกเขา ชนะฟอเรสต์ในบ้านไปสองประตูต่อหนึ่ง นะเก็บสามแต้มเต็มแต่ท่านต่อตายเรียบครับ เพราะวันนั้นละอาร์เซนอลเปิดมาราคาสองลูก ก็นำอยู่ดี สองศูนย์ ครับ สุดท้ายไปโดนท้ายเกม สองหนึ่ง จบเฮเลย วันนี้บุกมาเยือนคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีครับ แล้วก็เวลาเจอทีมใหญ่ในบ้านชอบตั้งใจเล่น ตั้งใจเล่นแบบบ้าบออ่ะ ผลงานของคริสตัลพาเลซก็เริ่มต้นด้วยชัยชนะเหมือนกัน บุกเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดน้องใหม่ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ เพราะนั้นเทียบกันแล้วคริสตัลพาเลซและอาร์เซนอลนี่มีสามแต้มเท่ากันนะ อ่า นี่คือข้อมูลเบื้องต้น ก็ดูๆไปแล้วก็ น่าจะเป็นเกมที่สนุกอ่ะ บอลมันต่างกันก็จริงแต่ราคาค้ำหนึ่งลูกนี่ก็ไม่ง่าย มาดูอีกข้อมูลหลักครับสองพูลโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายเนี่ยเอาแบบหลักๆชัดๆเด่นๆเห็นเป็นเสียงเอกฉันท์เลยก็คือช่องเสมอครับ ช่องเสมอเจ้าปรับราคาลดลงทั้งหมดห้ารายครบถ้วน แต่พอเลือกที่จะแยกเป็นทีมเจ้าบ้านหรือทีมเยือน ปรากฏว่าวันนี้เจ้าเลือกอยู่กับทีมเจ้าบ้านครับเพราะสี่จากห้ารายปรับราคาลดลง ในขณะเดียวกันสี่จากห้ารายไปปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องอาร์เซนอล พูนี้เจ้าเลือกโอกาสเสมอ แต่จะมีฝั่งหนึ่งพอใดเข้าวิน เจ้ากับเลือกคริสตัลพาเลซนะ ไม่กลัวอาร์เซนอลนะ แต่อาร์เซนอลด้วยตัวแฮนดิแคปครับตามที่ชั้นทีมเป็นฝ่ายบุกมาต่อราคาหนึ่งลูกลบห้า และเรทนี้เจ้า ทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เจ้าเลือกอยู่กับบอลรองคริสตัลพาเลซ สวนรองคริสตัลพาเลซครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ รองคริสตัลพาเลซ มีผลเสมอได้มีผลพลิกชนะได้หรือถ้าแพ้ก็คิดว่าแพ้ไม่ขาด โอกาสเจ็บตัวมีน้อยนะถ้าว่าตามพูนี้แฮนดิแคปนี้แล้วก็ข้อมูลพื้นฐาน ลองคริสตัลพาเลซนะครับ คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคป กรานาดากับราโยบายกาโนในศึกลาลิก้าสเปนแข่งขันกันตอนตีสองครึ่ง กรานาดาไปต่อที่บวกสิบจากราคาเดิมคือปปาลบห้าและไหลรองเหลือบวกสิบ กรานาดาเป็นทีมน้องใหม่หน้าเก่าที่เพิ่งเลื่อนชั้นกลับขึ้นมา เกมแรกออกไปเจอของหนักแอตมาดริดแพ้ขาดไป สามหนึ่ง วันนี้ได้กลับมาลงเล่นในบ้าน ซึ่งเป็นจุดขายจุดแข็งของพวกเขา นะก็คงจะพยายามจะเก็บชัยชนะเก็บแต้มแรกให้ได้ ในขณะที่ราโยเวกาโน่ก็ต้องบอกว่าเป็น ใช้คำว่าอะไรดีพี่พี่รหัสใช่ไหม ก็ประจำการอยู่ในลาลิก้าอยู่แล้วนี่แหละ นะราโยเวกาโน่ ผลงานเกมลีกนัดแรกพวกเขาก็ เปิดบ้านด้วยการบุกเอาชนะอัลเมเรียได้สองประตูต่อศูนย์ ก็ถือว่าคุ้มค่านะเพราะราโยเวกาโน่เนี่ยในช่วงอุ่นเครื่องเนี่ย พวกเขาเน้นในเกมเยือนเลยนะเพราะเป็นจุดอ่อนของพวกของทีมอ่ะ ของทีมเลยเกมเยือนราโยเวโน่เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่หักแต้มจากเกมในบ้านเลย เกมในบ้านชนะได้บ่อยแต่เกมเยือนก็หลุดแพ้บ่อย ราโยแก้ด้วยการออกไปอุ่นเครื่องเล่นเกมเยือน เพราะนั้นผลงานห้าเกมหลังสุดเนี่ยราโยบาเยกาโน่เนี่ย เกมเยือนล้วนๆและได้ผลด้วยการเอาชนะอเมริกเก็บสามแต้มเต็มไปแล้ว นะนี่คือกาลาดากับราโยเวกาโน่ทีมน้องใหม่เจอกับทีมพี่เก่า นะ อาการจะเป็นยังไงเกมนี้น่าสนใจมาก อย่างไรก็ตามเมื่อส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายนั้นเชื่อใจในราโยบาเยกาโน ปรับราคาลดลงหมดเลยครับในช่องทีมเยือน ในขณะเดียวกันก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน ทีมน้องใหม่กรานาดา นะห้ารายปรับเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านห้ารายปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือน ช่องเสมอถูกปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง เพราะนั้นหลักๆภูเชื่อราโยบาเยกาโนนะ ตัวแฮนดิแคปในเรทบวกสิบ เจ้าก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านกรานาดา และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องบอลรองราโยบาเยกาโน ก็ต้องบอกนะครับว่าภูเลือกทีมเยือน แฮนดิแคปมีแค่น้ำก็ยังอยู่กับทีมเยือน เมื่อมันออกมาสไตล์นี้แนวนี้ สวนรองราโยบาเยกาโนทุกราคา เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี หนึ่ง ค่ำคืนวันจันทร์นี้ครับ เพราะนั้น อี พี หนึ่ง ผมสรุปให้ก่อนเลย ค่ำคืนวันจันทร์นี้ อี พี หนึ่ง สองคู่อยู่บอลรองทั้งคู่นะ โอเคไหม อยู่บอลรองทั้งคู่นะ ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี สอง ก็รบกวนติดตามด้วย นะครับ สวัสดี